เนิร์ดรีวิว
Nerd Review มาแล้วครับกับการรีวิว Part 2 ของ The Last of Us เราคนสุดท้าย โอ้ใช่เหรอ <laughs> ไม่ต้องแปลไทยก็ได้มั้ง The Last of Us นะครับ ซีรีส์ที่อยู่ใน HBO นะครับ หรือว่าถ้าเกิดบ้านเราคือ HBO Go นั่นเองนะครับ ก็ได้ทำ Part 1 ไปแล้วนะครับสำหรับการพูดถึงตอนแรกของการได้ดูซีรีส์นี้นะครับ ในมุมของคนที่เล่นเกมมาก่อนมาดูซีรีส์นะครับ ใครอยากจะรู้ว่าผมรู้สึกไงกับตอนนั้นก็ย้อนกลับไปดูเทปนั้นได้เลยนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องบอกตรงๆว่าเอาจริงๆผมเองก็ตอนแรกก็กั้นใจจะทำการดูซีรีส์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจบแล้วเรามาทำรวบยอดใน part 2 ไปเลยจบๆคิดไปคิดมารู้สึกว่าแต่ละตอนแต่ละ EP มันมีความรู้สึกบางอย่างที่อยากบอกเล่าอยากสะท้อนออกมา ก็เลยทำให้ผมเองก็แวะไปเขียนนะครับ ไปฝากเม้นฝากประเด็นนิดนึงใน Facebook Page ของ NerdDo นะครับ ก็ผ่านมาจนถึงจุดนี้อ่ะแต่พอตอนจบปุ๊บก็ตาม commitment หมุดหมายที่ผมวางไว้ก็คือจะต้องกลับมาพูดถึงซีรีส์นี้แบบคลิปนะครับ ก็ดูครบจบ 9 ตอนแล้วนะครับ และรู้สึกเป็นเช่นไรก็จะมาสาธยายกันในคลิปนี้นั่นเองสำหรับมุมของคนเล่นเกมกับความรู้สึกที่มีต่อซีรีส์ The Last of Us นะครับ ก็เรียกได้ว่าประทับใจนะฮะใช้คำนี้ได้เลยครับ ประทับใจแล้วก็พูดได้เลยว่าเราไม่ได้มามองว่าเราเคยเล่นเกมหรือเรามีพื้นฐานมากกว่าคนอื่น ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อาจจะไม่สามารถพูดคำนั้นได้กับซีรีส์เรื่องนี้ ผมว่าความน่าสนใจจริงๆ คือการที่คนเล่าเรื่องอย่าง Neil Druckmann รวมถึง Craig Mazin เนี่ยทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเขามองประโยชน์ทั้งในมุมของการที่เขาอยากจะเล่าเรื่องที่มันคือ cinematic story จริงๆอ่ะ story ที่ว่าใช้สำหรับการทำให้คนอย่างเราๆเนี่ยมานั่งดูมา observer เรื่องชาวบ้าน มาดูว่าชาวบ้านเขาไปทำอะไร ไปเจออะไร และมีการแก้ไขหรือการหลบเลี่ยงสถานการณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่านี่แหละมันคือสิ่งที่เขาทำกับ The Last of Us โดยที่ไม่อิงจากพื้นฐานความเป็นเกมแบบ 100% ขนาดนั้น แต่ถามว่าไอสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะเห็นจากเกมเนี่ยมันอยู่ในซีรีส์ไหมมันอยู่ครับ ไม่ว่าจะตัวละครมนุษย์ หรือว่าตัวละครสัตว์ประหลาด <laughs> มนุษย์เชื้อรานะครับ มี detail รายละเอียดหลาย ๆ อย่างที่มันล้อกันในเกม แต่ขณะเดียวกันผมก็ชอบนะที่ว่ามันก็จะมีบางมุมเหมือนกันที่มันเหมือนกับพยายามจะขยายบางสิ่งบางอย่างจากในเกมให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นอะไรก็มีบางมุมเหมือนกันนะครับที่ไอซีรีส์ตัวนี้มันทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นได้นะครับพอเราไล่ดูไปเรื่อย ๆ เนี่ยจากสิ่งแรกที่เราตั้งหมุดหมายว่าเราต้องการจะดูเรื่องราวของ post apocalypse ความระทึกขวัญที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ของการไล่ล่า โดนคนไล่ล่า โดนสิ่งนั้นสิ่งนี้ไล่ล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันกลายเป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญของซีรีส์เรื่องนี้เลยครับ สลักสำคัญที่สุดของ The Last of Us Series ก็คือ การที่เรามาดูบริบทของมนุษย์ในวันที่ทุกอย่างมันดู สิ้นหวัง มันดูเหมือนการใช้ชีวิตคือการแข่งแย่งลมหายใจ การแข่งแย่งทรัพยากร การแข่งแย่งโอกาส เพื่อที่จะมีชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ยครับนี่แหละมันคือน้ำหนักที่เขาทำให้ตัวซีรีส์เนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเติบโตไปกว่าตัวฉบับเกมนะครับทั้งที่มันหยิบมุมจากในเกมมาเล่าด้วยซ้ำนะแต่ขณะเดียวกันมันคือการต่อขยายมันคือการแตกยอดให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องบางเรื่องที่เราอาจจะเคยนั่งสงสัยเราก็เพิ่งได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นประมาณนี้หรออย่างเช่นมุมที่ผมเคยเล่าไปในตอนคลิปแรกก็คือการเปิดหัว <laughs> ด้วยฉากที่น่ากลัว intro ที่น่ากลัวมากๆของอีตัวเชื้อราที่สามารถพัฒนากลายมาเป็นคนเชื้อราได้นะครับซึ่งก็ยังมามีเปิดหัวของตอนที่2 EP ที่2ที่ตอกย้ำตรงนั้นเข้าไปอีกแล้วทำให้เรารู้สึกความสยดสยองเข้าไปได้อีกซึ่งก็โอ้โหเป็นการเปิดหัว2ตอนแรกที่ทำได้ดีมากๆเลยอันนี้ผมชื่นชมอย่างหนึ่งเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็ไปต่อยอดมุมตัวละครที่อยู่รอบข้างมากขึ้นด้วยนะครับนอกเหนือจากเรื่องของโจกับเอลลี่ที่เป็นเรื่องสำคัญแน่นอนทุกๆอย่างต้องพูดอย่างนี้เรื่องราวมันเดินหน้าไปได้เพราะว่าโจกับเอลลี่เดินทางไปเป็น road trip ระหว่างคน2คนบึ้งตึงใส่กันแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ชีวิตเรียนรู้การปรับพฤติกรรมตัวเองให้มันเข้ากันกับอีกคนมากขึ้นอะไรเงี้ยขณะเดียวกันเขาก็ไปเจอกับผู้คนเขาก็ไปเจอกับสิ่งที่มันแวดล้อมรายล้อมไปด้วยความสิ้นหวังความเศร้าสลดความแก่งแย่งชิงดีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างบางมุมที่ผมอาจจะหยิบมาพูดนิดนึงก็คือเรื่องราวของตัวละครบิลอาจจะมองว่าในเกมเหมือนกับมีแบบติ่งๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ผมก็ชอบนิดนึงนะที่ว่ามันก็มีการปรับมุมเรื่องบางเรื่องของบิลไปด้วยนะครับในซีรีส์นะครับซึ่งก็ทำให้ไม่เหมือนในเกมซะทีเดียวนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ไปขยายเรื่องราวของบิลเพิ่มขึ้นแล้วก็สร้างตัวละครแฟรงค์ให้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับนอกเหนือไปจากการที่ถูกบอกเล่าในเกมว่าเป็นคู่รักของเขาที่เสียชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ทำให้เห็นชีวิตของแฟรงค์ขึ้นมานะครับทำให้เห็นว่าบิลกับแฟรงค์เนี่ยพอพวกเขามีชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยจากคนที่ตอนแรกจะฆ่ากันเนี่ยค่อยๆผันเปลี่ยนไปสู่ความรู้สึกของความห่วงใยอะไรอะไรต่างๆแล้วก็เรารู้สึกว่าตัวละคร2ตัวเนี้ยมันทำให้เรื่องราวในตอนที่3ของซีรีส์เนี่ยมันเซอร์ไพรส์สำหรับผมนะเซอร์ไพรส์ที่1คือโอเคเฮ้ยผมก็ไม่ทันคิดว่าเฮ้ยมันจะบอกเล่าอุทิศเลยแหละใช้คำว่าอุทิศซีรีส์1ตอนให้กับเรื่องราวของบิลกับแฟรงค์ไว้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าเราก็อาจจะเห็นตัวละครโจตัวละครเอลลี่น้อยลง <laughs> เซอร์ไพรส์ที่1นะฮะแต่เซอร์ไพรส์ที่2คือเซอร์ไพรส์ในข้อดีที่ว่าเฮ้ยมันทำให้ซีรีส์เนี่ยมันไม่ได้จะพยายามจะให้แต่ความ negative นึกออกไหมความรู้สึกที่ negative ต่อเรา มันยังมีมุมเขาเรียกว่ามุมบวกมุมน่ารักมันมีมุมแห่งความรู้สึกดีต่อใจอะถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าสถานการณ์ของตัวบิลและตัวแฟรงค์เนี่ยมันก็คงจะจบลงด้วยอะไรที่ไม่ได้โสภาสถาพรขนาดนั้นและก็เป็นอย่างจริงสำหรับซีรีส์ด้วยนะครับแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยมันก็คือช่วงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีมุมเล่าเรื่องราวของมนุษย์ที่มัน มันเป็นมุมบวกบ้างอะนอกเหนือจากมุมที่โอ้โหเพราะหลังจากนั้นน่ะแน่นอนเราจะต้องไปเจอกับมุมลบอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายนะฮะซึ่งก็มีตรงนี้แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจนะครับอ่ะอันนี้ก็แค่ส่วนหนึ่งที่ผมอาจจะถูกยกมาพูดนะครับส่วนขณะเดียวกันถามว่ากิมมิคจากเกมที่ถูกนำมาใช้ในซีรีส์เนี่ยมันก็มีหลายสิ่งที่ผมยอมรับว่าผมค่อนข้างประทับใจนะครับอย่างแรกเลยคือความไม่ได้จะมาให้เรารู้สึกของการจับจอยตลอดเวลาขนาดนั้นคือถ้าเกิดอารมณ์ของคนแบบเล่นเกมโหยหาความเล่นเกมมันอาจจะรู้สึกว่าแบบขอให้ฉันรู้สึกว่าฉันได้มองตัวละครวิ่งฉันได้มองตัวละครหลบเลี่ยงฉันได้มองตัวละครต่อสู้ยิงปืนหรือว่าเอาไม้หน้าสามมาฟาดมากระแทกอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม <laughs> ก็อาจจะผิดหวังนะใช้คำนี้เลยนะครับแต่มันก็ใช้วิธีการพลิกมุมที่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นที่สิ่งที่ผมชอบนะก็คืออย่างเช่นการที่เราได้เห็นตัวละครโจกับเอลลี่ปีนป่ายแล้วก็ต่างช่วยเหลือในบางจังหวะเวลาที่ต้องขอความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรอย่างเช่นช่วงที่ก็เป็นทั้งมุมที่น่ารักแล้วก็เป็นมุมที่กวนประสาทด้วยก็คืออย่างเช่นฉากโยนไม้ <laughs> ซึ่งในเกมก็มีจังหวะแบบนั้นด้วยนะครับก็เป็นการหยิบกิมมิคจากในเกมเอามาเล่นอีกทีหนึ่งก็มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรายิ้มได้นะหรืออย่างตอนหนึ่งที่ชัดเจนมากๆคือตอนที่8เนี่ยที่เล่นแบบเอาองค์ประกอบของ story ในเกมเนี่ยแทบจะยกกระทั่งบทพูดเนี่ยแต่ผมก็คิดนะว่ามันอาจจะเป็นด้วยเหตุผลที่ว่าโดยเนื้อเรื่องของตอนที่ 8 ที่เกิดขึ้นในเกมเนี่ยมันก็มีความทรงพลังของมันขนาดนั้นอยู่แล้วก็คือเรารู้สึกถึงความตัวละครมันถูกตัดความสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ต้องการถูกตัดความสัมพันธ์นั้นนึกออกปะคือความสัมพันธ์นี้ถูกทำให้ออกห่างทำให้โจมองเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของภารกิจในการที่เขาจะเอาตัวรอดต่อไปแล้วเขามองภารกิจเนี้ยคือภารกิจแห่งความหวงแหนคนที่เขารักที่สุดใช้คำนี้ได้เลยนะครับรักที่สุดและก็ทำให้เรารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะเป็นพ่อของเอลลี่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยที่เป็นอาจจะเป็นมุมของการแก้ปมสิ่งที่เขาเสียไปตอนที่เขาเสียลูกสาวของเขาซึ่งตรงนี้แหละผมว่าเมื่อเราคิดย้อนกลับไปในหลายๆมุมเนี่ยที่ตัวซีรีส์พยายามทำเราก็ยอมรับได้เลยว่ามันคือการสร้างบางอย่างที่ fulfill story เดิมบิด story บางอย่างและขณะเดียวกันก็ยังเก็บรักษา story บางอย่างไว้เช่นกันนะครับโดยดูจากบริบทความเหมาะสมแล้วก็เอานำมาปรับใช้ได้อย่างดีมากมากอ่ะถึงตรงนี้ผมอาจจะ spoil เนื้อหาสักนิดนึงแล้วกันนะฮะอันนี้สำหรับคนที่เล่นเกมมาก่อนนะครับก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเนื้อหาของตอนจบเนี่ยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในซีรีส์ตอนที่9เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกครับมันอาจจะแค่มีการเพิ่มประเด็นหรือ less ประเด็นอะไรบางอย่างขึ้นมาอย่างเช่นสิ่งที่มันถูกบอกเล่าใน DLC ของ Left Behind เนี่ยมันก็เอาบทสรุปของตัวนั้นเอามาบอกเล่าในตอนที่9นะครับคือการสารภาพบาปของเอลลี่ที่มีต่อโจนั่นเองนะฮะแต่ขณะเดียวกันการพยายามที่จะรักษาความรู้สึกนั้นของการตั้งคำถามความเชื่อใจ และการที่เอลลี่มีความสงสัยว่าโจโกหกหรือเปล่า อันนี้ถ้าเกิดเรามองมุมที่แตกต่างออกไปนะผมว่านะสิ่งที่พอมันเป็นวิธีการเล่าแบบที่ซีรีส์เรื่องนี้เป็นนะมันกลายเป็นว่าเรามองเห็นในตาที่น้องเบลล่าแรมซี่แสดงเนี่ยผมว่ามันชัดกว่าในเกมนะเราพูดตรงๆเลยว่าในเกมเนี่ยตัวละครเอลลี่เนี่ยโอเคถึงแม้ว่าพยายามจะทำ CG ให้มันดูเหมือนมนุษย์มากที่สุดแล้วล่ะแต่เราก็ต้องยอมรับว่าด้วยอะไรบางอย่างในช่วงเวลานั้นเมื่อย้อนกลับไปราวๆเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็คงจะมีเพดานของมันใช้คำนี้แล้วกันนะฮะแต่พอมันเป็นคนมนุษย์แสดงออกมาเนี่ยตอนที่ดูในเกมเนี่ยเรามองว่านางเชื่อด้วยความรู้สึกความเชื่อใจชายคนนี้จริงๆอ่ะแต่พอมาเป็นซีรีส์เนี่ยสิ่งที่แตกต่างออกไปเนี่ยผมมองว่ามันคือความโอเคกูจะทำใจว่ากูเชื่อแต่ขณะเดียวกันกูก็มีคำถามแล้วกูก็คิดว่าคนนี้กำลังโกหกกูอยู่นึกออกปะความแตกต่างเกิดขึ้นจากการใช้สายตาของเบลล่าเนี่ยแหละที่มันมีการตั้งคำถามในสายตา โอ้โห คือผมไม่รู้นะว่าเป็นความตั้งใจของทาง Neil Druckmann หรือเปล่าที่ให้ตัวละครเอลลี่ของน้องเบลล่าแสดงออกมาอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันใช่จริงๆนะผมก็ต้องยอมรับว่าอันนี้คือความละเอียดนะฮะที่เขาคิดต่อยอดจากมุมของเกมออกไปอีกนะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็คิดว่าอาจจะเป็นความเซอร์ไพรส์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันถ้าเกิดเราจับสังเกตได้จริงๆนะเราจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งนี้แหละลิงก์ให้เราอยากจะดูภาคต่อลิงก์ให้เราอยากจะดูซีซั่นที่2นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปจากนี้นะครับส่วนอีกมุมนึงที่ต้องพูดอีกนิดนึงนะครับคือเรื่องของความรู้สึกกับตอนจบด้วยความที่ตอนจบเนี่ยมันก็จะมีประเด็นที่หลายๆคนบ่นกันนะครับว่าโอ้โหซีรีส์มันสั้นไปหรือเปล่าตอนจบอะไรอย่างเงี้ย40 นาทีเองตอนเล่นเกมนี่กว่าจะผ่านด่านได้โอ้โหกูฆ่าคนไปตั้งเท่าไหร่เดี๋ยวว่าฆ่าคนเลยกูตายไปกี่รอบเหอะถามกูก่อน <laughs> คือผมมองงี้นะว่าคือผมมองว่าสิ่งที่ซีรีส์ทั้งซีรีส์เนี่ยพยายามทำให้เราเนี่ยก็คือการ compromise ครับ compromise ทั้งมุมของคนที่เล่นเกมมาก่อนและ compromise ในมุมของคนที่ไม่เคยเล่นเกมแต่กูอยากจะมาเสพซีรีส์กูอยากจะมาเสพคอนเทนต์ที่มึงพยายามเล่าให้กูฟังถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วผมมองว่ามันถูกต้องแล้วล่ะที่มันจะต้องลดเรื่องราวหรือ gameplay ที่ไม่จำเป็นออกไปเลยให้เราเห็นเป็นแบบ montage ก็คือตัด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 อ่ะแล้วเพื่อจะรีบไปสู่ซีนเป็นช่วงเวลาสำคัญจริงๆอะไรเงี้ยผมมองว่าอย่างเงี้ย make sense แต่ขณะเดียวกันในความ make sense เนี่ยถ้าเกิดถามผมว่ามันมีจุดติในจังหวะนั้นไหมมีนะก็จริงอย่างที่ชาวบ้านเขาว่าจริงๆว่ามันสั้นไปมันยังมีส่วนที่มันพร่องไปอยู่พอสมควรอย่างเงี้ยในมองผมนะคือความรู้สึกว่าเราอยากเห็นความรู้สึกทุกข์ทรมานของโจมากกว่านี้ ความรู้สึกของการที่กำลังรู้สึกจะสูญเสียอะไรบางอย่างที่สำคัญไปจริงๆและการที่เขาจะต้องตัดสินใจเรื่องที่สำคัญที่สุดโดยที่ไม่รู้หรอกว่าผลลัพธ์มันจะออกเป็นอย่างไรแต่สุดท้ายมันคือเรื่องของความเห็นแก่ตัวของตัวเองที่หนุนนำให้เขาตัดสินใจในที่ทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดในจังหวะเวลานั้นคืออะไรรู้ไหมคือเปโดร ปาสกาลที่เขาตกตะกอนตัวละครจนถึงจุดที่อารมณ์เหมือนคนหูดับอ่ะนึกออกไหมกูกำลังครุ่นคิดว่าไม่งั้นกูจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้โดยที่กูสามารถช่วยเอลลี่ได้สำเร็จวะผมมองว่าพอเป็นเปโดร ปาสคาลเนี่ยเล่นฉากเนี้ยมันมีรายละเอียดบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่านิ่งเงียบแต่ ครุ่นคิดแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีโอกาสที่มันจะบอกเล่าได้ดีกว่านี้ก็คือ ควรจะใส่มุมของความรู้สึกของการโดนแรงกดดัน แรงอะไรบางอย่างที่มันทำให้รู้สึกว่ามันยืดขยายออกไปอีกนิดหนึ่งยืดขยายความรู้สึกของความอึดอัดไปได้อีกนิดนึงนะฮะถ้าเกิดมันทำตรงนี้ได้นะผมว่ามันอาจจะทำให้ตอนจบของ The Last of Us Series เนี่ยมันกลมกล่อมและอิ่มเอมเต็มที่ได้มากกว่านี้นะครับผมอันนี้ในมุมของผมนะฮะอ่ะแน่นอนครับโดยความรู้สึกแล้วเมื่อว่ากันโดย overall ผมพูดได้เลยว่าผมรักซีรีส์เรื่องนี้ครับแต่ความว่ารักคงยังไม่พออ๋อไม่ใช่นั่นเพลงพี่เสือจะบอกว่าคือรักแต่มันก็ยังมีจุดที่ผมรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องหักคะแนนนะนิดนึงแล้วกันก็คือเพราะประเด็นตอนจบนี่แหละที่ผมพูดไปนะครับผมให้ซีรีส์ The Last of Us ซีซั่นแรกที่ 9.5 เต็ม 10 เป็น 9.5 เต็ม 10 ซีรีส์ที่ผมพูดได้เลยว่าผมไม่ได้ให้คะแนนนี้บ่อยๆกับซีรีส์นะฮะนานๆนานๆจะมีซีรีส์ที่ทำแบบนี้ได้ฮิตคะแนนระดับนี้มาได้นะครับเป็นการบ่งบอกชัดเจนว่าคนที่เล่นเกมมาก่อนแล้วมาดูซีรีส์เรื่องนี้ชอบมากๆแล้วก็หวังรอที่จะได้ดูซีซั่นที่ 2 อย่างใจจดใจจ่อนะครับซึ่งผมเองเริ่มตีความหน่อยๆแล้วว่ามันคงจะเป็นอะไรที่แตกต่าง เพราะว่าไม่ใช่หรอกแตกต่างคือมันเกิดจากเนื้อข่าวที่เขาก็เริ่มพูดออกมาแล้วว่าซีรีส์ซีซั่นที่2เนี่ยมันก็จะมีการบอกเล่าบางอย่างที่บิดไปอีกเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะมีการต่อยอดประเด็นจนถึงขั้นจุดที่อาจจะต้องทำให้ซีรีส์เนี่ยมันยาวมากขึ้นจนถึงขั้นต้องแบ่งออกมาเป็น2ซีซั่นหรือมากกว่านั้นหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบนะครับแต่ก็เป็นแผนที่เขากำลังคิดกันอยู่นะครับแล้วก็สิ่งที่ได้รับการยืนยันกลับมาก็คือถ้าเกิดใครได้ดูเกมไปแล้วก็จะรู้ว่าของฝากจากนักกอล์ฟในตำนาน มันมีนะจ๊ะ <laughs> เขาพูดเองนะจ๊ะ อันนี้เหมือนจะตลกแต่ความจริงถ้าเกิดใครรู้เรื่องนี้ก็ไม่ตลกขนาดนั้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู The Last of Us นะครับ ถ้าเกิดให้ผมให้คำแนะนำนะครับ ตอนนี้ถ้าคุณยังไม่เคยได้เล่นเกมมาก่อน ไปดูซีรีส์ก่อนได้เลยครับ พอดูไปจนจบแล้ว ค่อยหาจังหวะกลับไปเล่นเกมสำหรับตัวเกม Part 1 อาจจะเป็น way ที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ยังไม่ได้เล่นเกมนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเกมก่อน แล้วก็ไปดูซีรีส์อันนี้ผมก็ไม่ได้มองว่าผิดกติกาอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่อาจจะอย่างที่ผมบอกไปอาจจะรู้สึกว้าแหว่งในช่วงใกล้ๆจบเกมเมื่อเทียบกันกับตอนจบของซีรีส์นะฮะอาจจะรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ผมแนะนำเลยว่าถ้ามีโอกาสควรเล่นเกม หรือหาโอกาสเล่นลำบากหน่อยก็ลองย้อนกลับไปดูสตรีมเมอร์นะครับที่ดังๆหลายๆคนที่เขาเคยทำ stream เกม The Last of Us Part 1 นะครับลองดูครับก็เดี๋ยวคงจะได้รู้สึกบรรยากาศอย่างที่ผมเคยเผชิญมาเช่นเดียวกันนะครับจบกันกับ Nerd Review เจอกันใหม่โอกาสหน้ากับการพูดถึงซีรีส์เรื่องอื่นอีกมากมาย รวมถึงภาพยนตร์คอนเทนต์เด็ดๆ ที่มีให้ดูให้ฟังกันอีกเพียบเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา NerddoTube นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ